สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีไม้ป้ายไม้ด่าง ไม้กัดสีนะคะ มาแบ่งปัน ส่วนมากก็จะเป็นกระถางห้ากระถางหกนะคะ จะมีกระถางสี่อยู่ สองสามตัวนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นโปรจัดส่งฟรีนะคะ ปูลงคลิปวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหานะคะ เรามาดูต้นที่หนึ่งกันนะคะ ใครไม่ทันคลิปก่อนๆเนาะ อันนี้ ปูไปเจอมานะคะ ก็คือเป็น ไซส์แม่พันธุ์เอาไปทำจำนวนได้เลยนะคะ อยู่ในกระถางหกเนาะ ชมพูทวีปนะคะ มีสามต้นในกระถางเลย ดูความป้ายเขานะคะ นี่นะคะ ก็คือพร้อมผ่าได้เลยนะคะ เอาไปทำจำนวนเนาะ นี่นะคะ ต้นนี้ปูแบ่งให้ที่ สามร้อยห้าสิบนะคะ สามร้อยห้าสิบเนาะ นี่นะคะ คุ้มนะคะ สำหรับใครที่ อยากจะทำจำนวนนะคะ หรือเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ คุ้มมากนะคะ กระถางนี้ ชมพูทวีปนะคะ สามร้อยห้าสิบบาท ต้นต่อไปจะเป็น ทวาทศมาศนะคะ มีสามต้นในกระถางก็ มีหัวแล้วนะคะ นี่ ดูรูปต้นแม่ที่ปูขึ้นให้ดูได้เลยนะคะ นี่ ทวาทศมาศ บางคนก็อาจจะยังไม่เคยได้ยินนะคะ นี่นะคะ ก็เป็น เป็นไม้ เป็นคน คนตั้งชื่อก็คือคนเดียวกับ ศรีพนมมาศนะคะ นี่ อันนี้คือทวาทศมาศเนาะ นี่นะคะ อยู่ในกระถางหกนะคะ สามต้นเนาะ ปูให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใครยังไม่มีเนาะ คุ้มนะคะ เรามาดูกระถางสี่นะคะ วันนี้ปูเอา ดวงใจทศกัณฐ์นะคะ มาแบ่งให้ในราคาเบาๆเนาะ ในกระถางสี่นะคะ ตัวนี้ก็เอาไปอัพขึ้นกระถางหกได้แล้วเหมือนกันนะคะ ปูแบ่งให้ที่ สามร้อยบาทนะคะ กระถางที่หนึ่งเนาะ ดวงใจทศกัณฐ์นะคะ ปล่อยออกไป สี่ต้นแล้วนะคะ ตอนนี้นี่นะคะ ดวงใจทศกัณฐ์นะคะ กระถางที่สองนะคะ ปูแบ่งให้ที่สามร้อยบาทนะคะ สำหรับใครที่ สะสมอยากจะมีเนาะ แบ่งให้ในราคาเบาๆเลยนะคะ กระถางที่สองนะคะ สามร้อยบาท ตัวต่อไปหน้าชนแดน เดี๋ยวปูเอาต้น ต้นพี่เขามาให้ดู ต้นแม่เขาปูล้มจอมไปนะคะ อันนี้จะเป็นต้นพี่เนาะ นี่นะคะ ต้นพี่นี่ก็ ล่อมีดซะเหลือเกินนะคะ ดูลูกๆเขาออกมานะคะเนี่ย อันนี้คือเป็นลูกๆนะคะ เนี่ย เนี่ย อันนี้ก็คือสำเนาแม่เลยนะคะเนี่ย เขาด่างฮาร์ปนะคะ ตัวณชนแดนนี้จะเป็นไม้คู่ฝักกับมณีล้อมเพชรนะคะ นี่นะคะณชนแดนนะคะ เป็นอำเภอหนึ่งของ จังหวัดเพชรบูรณ์ นะคะ นี่นะคะต้นที่ปูแบ่งขายอยู่ในกระถางสี่นะคะ นี่นะคะ อย่างต้นนี้ก็เนี่ยแรกๆเขาก็จะเป็นแค่สะกิดด่างมาเหมือนกันนะคะเนี่ย เนี่ย สลับกันนะคะ แต่พอใบใหม่ๆมาคืออย่างนี้เลยนะคะ ว้าวเลย นี่นะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะ ปูแบ่งให้ที่สองร้อยห้าสิบนะคะณชนแดนนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองนะคะ อันนี้ใบใหม่เนาะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะณชนแดนไซส์ก็ประมาณนี้นะคะ ใครไวใครได้นะคะ ใครเป็นนักสะสมเนาะ นี่นะคะ กระถางที่สอง นี่ณชนแดนนะคะ เรามาดูต้นต่อไปจะเป็นกระบี่นายร้อยนะคะ จะเป็นฟอร์มกอนะคะ จะมีสองต้นสามต้นในกระถางเนาะ นี่นะคะ ด่างแบบนี้เลยนี่นะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะ มีสามต้นในกระถางเนาะ เป็นต้นลูกเลยนะคะ ปูแบ่งให้ที่สองร้อยสามสิบบาทนะคะ กระบี่นายร้อยนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง กระถางที่สองนี่ก็สามต้นนะคะ นี่นะคะ เอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอสวยๆเลยนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามนี้จะต้นโตมาหน่อยแต่มีสองต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะ กระบี่นายร้อยนะคะ สองร้อยสามสิบบาท ส่วนต้นต่อไปจะเป็นนางพญานะคะ นางพญา ใบแข็งก้านแข็งนะคะ เขาจะจะมีความคล้ายกับรัศมีเงินนะคะ แต่ว่าใบอะไรเขาจะแข็งกว่าเนาะ เป็นบอนป้ายนะคะ ป้ายเขียวนะคะ ปูแบ่งให้ที่สองร้อยสามสิบบาทเหมือนกันอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ กระถางที่หนึ่ง นางพญานะคะ คือใบและก้านแข็งเนาะ ใครยังไม่มีนะคะ กระถางที่สอง นี่นะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วเนาะ นี่ นางพญา มาดูต้นต่อไปจะเป็นตับวันนะคะ ตับวันจะเป็นวันพฤหัสนะคะ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า เนาะ วันพฤหัสนะคะ ต้นโตๆอย่างนี้เลยนะคะ ปูให้ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ วันพฤหัสนะคะ ใครสะสมตับวันหรือเกิดวันพฤหัสนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ใครเกิดวันเสาร์นะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ วันเสาร์เนาะ ตับวันนะคะ มีสองวันนะคะ วันนี้ ต้นต่อไปจะเป็นเจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวป้ายสวยๆแบบนี้เลย หลอดใหม่มาแล้วนะคะ อันนี้เป็นใบใบล่าสุดเนาะ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เจ้าสาวนะคะ ราคารวมส่งตั้งแต่กระถางแรกนะคะ มาดูต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นเทพเทวฤทธิ์นะคะนี่ ป้ายสวยๆเลยอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะเทพเทวฤทธิ์นะคะ ใครชอบบอนป้ายแดงนะคะ ปูให้ที่ สองร้อยสามสิบบาทนะคะกระถางที่หนึ่งนะคะกระถางที่หนึ่งเนาะนี่นะคะ ไม่ต้องคิด ค่าส่งเลยรวมส่งแล้วนะคะกระถางที่สองนะคะอันนี้ หลอดใหม่นะคะหลอดใหม่ก็ป้ายเนาะ กระถางละสองร้อยสามสิบบาทนะคะเทพเทวฤทธิ์นะคะ ส่วนต้นต่อไปจะเป็นไม้กัดสีนะคะจะเป็น เพชรศรีปทุมนะคะนี่ หลอดใหม่มาก็กัดสีแล้วอยู่ในกระถางหกนะคะมีกระถางที่หนึ่งนี้มีมีลูกแล้วสองนะคะ มีลูกแล้วสองรวมแม่ก็เป็นสามต้นนะคะนี่นะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะ นี่ สีมาแล้วสองร้อยห้าสิบบาทนะคะลูกสองนะคะ กระถางที่สอง ก็ลูกสองเหมือนกันนะคะลูกสองเหมือนกันนี่กัดสวยๆเลย อยู่ในกระถางหกเหมือนกันนะคะลูกสองเหมือนกันรวมแม่ก็เป็นสามต้นนะคะเป็นเอาไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอนะคะจุกๆเลยเนาะ นี่นะคะกระถางที่สอง เรามาดูต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นพรเจ้าสัวนะคะอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า เนาะนี่นะคะ ด่างทุกใบนะคะด่างทุกใบนี่พรเจ้าสัวนะคะ ไซส์โตแล้วเนาะนี่นะคะ พรเจ้าสัวสองร้อยสามสิบบาทนะคะมีกระถางเดียวนะคะวันนี้ นี่นะคะใครไวใครได้เนาะ มาดูต้นต่อไปจะเป็นเก้าทับนะคะเก้าทับอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะเก้าทับเนาะ นี่นะคะดูด่างสวยๆใบใหม่ด่างเหลืองนะคะมาครบสีเลย นี่นะคะ สองร้อยแปดสิบบาทนะคะเก้าทับนะคะนี่ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองนะคะนี่ใบใหม่ก็ด่างเหลืองนะคะนี่ กระถางที่สองนะคะกระถางละสองร้อยแปดสิบบาทนะคะเก้าทับ มาดูต้นต่อไปต้นต่อไปจะเป็นเยี่ยมตะวันนะคะเยี่ยมตะวันนี่ ป้ายสวยๆเลยเยี่ยมตะวันนะคะเยี่ยมตะวันอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะเยี่ยมตะวัน เยี่ยมตะวันสองร้อยสามสิบบาทนะคะเยี่ยมตะวันเนาะ นี่นะคะเยี่ยมตะวันใครยังไม่มีนะคะ เรามาดูต้นต่อไปต้นต่อไปจะเป็นเศรษฐีริมนาคนะคะจะเป็นบอนกาบเป็นไม้ของอาจารย์วิรัตนะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วเนาะนี่นะคะดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลยโตมาสวยนะคะ เขาจะกัดสีนะคะนี่ เศรษฐีริมนาคนะคะสองร้อยสามสิบบาทนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองนะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วเนาะเป็นบอนกาบนะคะ นี่นะคะ เศรษฐีริมนาคนะคะกระถางที่สอง เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นไม้แรแต่ก่อนคือราคาสูงมากนะคะ เอกวาดอร์นะคะ ก็คือโตเต็มที่เขาจะกัดเป็นสีม่วงอย่างนี้นะคะอันนี้ใบใหม่เนาะ จะเป็นสีม่วงนะคะดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลยเนาะ แต่ก่อนคือราคาแบบ ถ้าไซส์ ไซส์นี้ก็น่าจะ สองหมื่นได้นะคะเพราะว่าเท่าที่เห็นนี่คือกระถางสีนี่ก็คือหมื่นหนึ่งแล้วนะคะนี่ วันนี้เอามาแบ่งแบบราคาจับต้องได้เนาะกระถางที่หนึ่ง สองร้อยแปดสิบบาทนะคะเอกวาดอร์เนาะ ใครชอบชื่อแปลกๆนะคะนี่จะกัดมาเป็นสีม่วงดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลยนะคะนี่ อยู่ในกระถางห้านะคะนี่กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองหลอดใหม่มาแล้วนะคะนี่ ม่วงมาเลยนะคะ เอกวาดอร์นะคะนี่เอกวาดอร์ ชื่อแปลกนะคะ กระถางละสองร้อยแปดสิบบาทนะคะเอกวาดอร์ ต้นต่อไปจะเป็น หนึ่งตะวันพันดาวนะคะหนึ่งตะวันพันดาว ดูต้นแม่ได้เลยเนาะวันนี้ไม่ได้โชว์นะคะนี่ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า คือล้นแล้วนะคะเอาไปขึ้นแปดได้เลยเนาะ วันนี้เหลือไซส์นี้แค่หนึ่งกระถางนะคะสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะ หน้าได้แม่ ดี เอ็น เอ แม่เลยนะคะหนึ่งตะวันพันดาวนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นอสงไขยนะคะนี่ ป้ายสวยๆพื้นกัดชมพูอย่างนี้แล้วนะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ นี่นะคะอสงไขยนะคะ นี่ สองร้อยสามสิบบาทนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองอันนี้จะเป็นใบใหม่เนาะนี่นะคะกัดพื้นชมพูสวยๆเลยนะคะ อสงไขยนะคะกระถางที่สองนะคะกระถางละสองร้อยสามสิบนะคะ ต้นต่อไปจะเป็น คุ้มทรัพย์ด่างนะคะกระถาง ห้าจุดห้า เนาะ นี่นะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะคุ้มทรัพย์ด่างนะคะดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลย นี่นะคะนี่ ส่วนต้นต่อไปจะเป็นใครเกิดปีมะโรงนะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วเนาะปีมะโรงนะคะนี่สวยๆเลย ฟอร์มกำลังพุ่มๆเลยนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ปีมะโรงใคร เกิดปีมะโรงนะคะอยากอยากมีติดบ้านไว้เนาะนี่นะคะสวยมาก มีกระถางเดียวนะคะสองร้อยห้าสิบบาท ต้นต่อไปของขวัญนะคะของขวัญอยู่ในกระถางหกเลยนะคะนี่ กัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ของขวัญนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ของขวัญนนะคะ เลี้ยงไว้เยอะเยอะๆเก็บไว้เยอะๆสวยมากนะคะ นี่ของขวัญอยู่ในกระถางหกเนาะ มาดูต้นต่อไปจะเป็นเมืองเกาะเกร็ดเจนสองนะคะ อันนี้ใบใหม่อยู่ในกระถางห้านะคะ ใบใหม่ก็ด่างสวยนะคะ นี่นะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เมืองเกาะเกร็ดนะคะ เจนสองเนาะ นี่ มีกระถางเดียวเหมือนกัน ต้นต่อไป ตัวนี้ ปูผ่าแผงได้มานะคะ ผ่าแผงมาจาก สยามพหุรงค์นะคะ เดี๋ยวปูจะขึ้นตัวอย่าง สยามพหุรงค์ต้นแม่ที่ปูผ่าให้ดูเนาะ ก็คือมันมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ นี่ นี่นะคะ รูปที่ขึ้นให้คือต้นแม่ที่ผ่านะคะ แล้วก็ได้แผงมาเป็นต้นนี้นะคะ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะ นี่นะคะ เอาไปแบ่งกันกันเลี้ยงเนาะ สยามพหุรงค์แผงนะคะ ผ่าแผงมา สองร้อยบาทนะคะ นี่ ปูมีสำรองอีกนะคะ วันนี้เอามาโชว์แค่กระถางเดียวเนาะ ไซส์ก็ ไล่เรียกกันเลย นี่ ต้นต่อไปจะเป็นริมขอบฟ้านะคะ นี่ด่างสวยๆเลย ริมขอบฟ้าแดดมาแล้ว นี่นะคะ สีก็จะสวยขึ้น อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะ สองร้อยบาทนะคะ ริมขอบฟ้านะคะ นี่ด่างสวยๆเลย นี่นะคะ ไซส์โตแล้วเอาไปอัพขึ้นแปดขึ้นสิบได้เลย ต้นต่อไปจะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะ มณีล้อมเพชรเอาเอาหน้า หน้า original เขานะคะ นี่ นี่นะคะ ก็คือด่างกับ half เลยนะคะ นี่ นี่นะคะ อันนี้อยู่ในกระถางห้านะคะ นี่ หลอดใหม่มาก็ด่างนะคะ หลอดใหม่มาก็ด่างเนาะ มณีล้อมเพชรนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้า original นะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สามร้อยห้าสิบบาท มณีล้อมเพชรนะคะ กระถางต่อไปจะเป็นหน้าแผงเนาะ โอ้โห อันนี้ สวยมากนะคะ ด่างออก ออกสีออกส้มๆเลยนะคะ นี่ เราดูใบใหม่ นี่สวยมาก นี่นะคะ ตัวแผงนี้เอาไปอัพขึ้นแปดได้เลยนะคะ ตัวแผงนี้ปูให้ที่สามร้อยแปดสิบนะคะ ดูใบใหม่เข้ามานะคะ โอ้โห ด่างออกส้มๆเลยนะคะ นี่ ก็คือหน้า original นี่สามห้านะคะ แผงคือสามแปดนะคะ ก็คือรวมส่งแล้วนะคะ ไม่ถึงสี่ร้อยหรอกนะคะนี่ ต้นต่อไปจะเป็นปีกหงนะคะ ปีกหงดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลยสวยมาก เอาไปเลี้ยงเป็นพุ่มๆนะคะ นี่ ปีกหงนะคะ ปูให้ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ อยู่ในกระถางห้าเนาะ ปีกหง นี่นะคะ ใบเขาจะเป็นแบบนี้ยิ่งโตคือจะยิ่งกัดออกแบบกัดสีออกสวยกว่านี้อีกนะคะ ปีกหงนะคะหนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบ ต้นต่อไปจะเป็นวิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะ เป็นบอนเก่าเนาะนี่นะคะ เป็นบอนเก่านะคะ อยู่ในกระถางห้านะคะ ใครชอบบอนเก่านะคะ วิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะ ก็น่าจะหายากแล้วนะคะ ตอนนี้นี่นะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาท กระถางที่สองนะคะนี่ วิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ วันนี้ปูมีมาแบ่งสองกระถางนะคะ ใครสะสมบอนเก่านะคะ เก็บได้เก็บนะคะ มาดูต้นต่อไป ต้นใหญ่สูงมากกระถางห้านะคะนี่ เป็นเทวกรรมรังรักนะคะ นี่ ด่างสวยๆเลยต้นใหญ่ๆ นี่หลอดใหม่นะคะ ด่างเหลืองมาแล้วนะคะนี่ นี่นะคะ เทวกรรมนะคะ เอาไปขึ้นสิบ สิบสองได้เลยนี่ ดูความด่าง ปูให้ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีหนึ่งกระถางเนาะ ต้นต่อไปจะเป็นนางรากสดนะคะ อยู่ในกระถางห้า ป้ายสวยๆอย่างนี้เลยนะคะนี่ มีต้นเดียวนะคะ ในกระถางเนาะ ปูให้ที่สองร้อยบาทนะคะสองร้อยบาทนี่สวยๆเลยเอาไปทำเป็นแม่พันธุ์นะคะเอาไปขึ้นกระถางแปดกระถางสิบได้เลย นางรากสดนะคะนี่สองร้อยบาท ต้นต่อไปจะเป็นเวทมรกตนะคะ เวทมรกตดูต้นแม่ได้เลย ต้นแม่คือด่างสวยมาก นี่นะคะ ด่างอันนี้หลอดใหม่มาก็ด่างนะคะนี่ เวทมรกตนะคะ อยู่ในกระถางห้าเนาะ ไว้ที่สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ เวทมรกตใครไว้ใครได้เนาะ นี่นะคะ แล้วก็ต้นต่อไปจะเป็นดารานพรัตน์นะคะนี่ใบใหม่ สวยมาก กระถาง ห้าจุดห้า นะคะ ปูให้ที่สี่ร้อยบาทนะคะ กระถางที่หนึ่ง นี่เวลาโดนแดดนะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะ ดารานพรัตน์นะคะสี่ร้อยบาท กระถางที่สองนี่นะคะ หลอดใหม่มาแล้ว กระถาง ห้าจุดห้า นะคะ ต้นละสี่ร้อยบาทนะคะ ดารานพรัตน์นะคะ ต้นต่อไปจะเป็น หนุมานประสานกายนะคะ ป้ายสวยๆเลยอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ หลอดใหม่มาก็ป้ายนะคะ หนุมานประสานกายปูให้ที่ สามร้อยยี่สิบบาทนะคะ นี่นะคะ ใครยังไม่มีเนาะ นี่ มาดูต้นต่อไป ต้นต่อไปนะคะ จะเป็นสีเลิกงามนะคะ สีเลิกงามดู ดู ตัวอย่างต้นแม่ได้เลยนะคะ ยิ่งโตไปเม็ดเขาจะมาตอนโตนะคะนี่ สวยๆเลยนะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วเนาะ ไซส์นี้ปูแบ่งให้ที่ ห้าร้อยห้าสิบนะคะห้าร้อยห้าสิบเนาะสีเลิกงามยังราคาแรงอยู่นะคะราคานี้เก็บได้เก็บเนาะกระถางห้านิ้วนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองนะคะหลอดใหม่มาแล้วนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่ สวยนะคะสีเลิกงามราคานี้คือต้องเก็บอะนี่นะคะ <laughs> ต้องเก็บอย่างเดียวนะคะจับต้องได้มากเนาะ มาดูต้นต่อไปต้นต่อไปก็ ไซส์นี้ก็อีกสักเดือนหนึ่งก็อัพขึ้นแปดได้เลยนะคะกิตติมาศเจตจิรานะคะจะเป็นไม้ผ่าแผงมาจากเศรษฐีสุพรรณนะคะ เป็นไม้ของสวนเปงเป๋านะคะเปงเป๋าฟาร์มเนาะอยู่ในกระถางห้าแล้วนะคะ ก็คือปูจะแบ่งปันให้ในราคาในราคา หกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทเนาะนี่นะคะไซส์นี้ก็คือขึ้นกระถางแปดได้สบายนะคะ โตเต็มที่เขาเขาก็จะออกเป็นกัดพื้นเกาะ ดูตัวอย่างต้นแม่ค่ะกัดพื้นออกเป็นสีชมพูนะคะนี่ สวยนะคะ ราคาตอนนี้ก็ยังแรงนะคะไซส์นี้ก็ ปูเอามาปล่อยให้แบบว่าว้าวมากนะคะหกร้อยบาทรวมส่งนะคะกระถางที่หนึ่งเนาะ กระถางที่สองนะคะ นี่นะคะ ก็คือตั้งแม่ได้สบายๆเลยนะคะ กระถางที่สองนะคะหกร้อยบาทเหมือนกันนะคะนี่แดดมาแล้วสีก็จะจะสวยขึ้นอีกนิดนึง นี่นะคะเดี๋ยวก่อนจบคลิปปูจะพาไปดูลูกไม้ รอจดชื่อของปูนะคะราคาหลักร้อยนะคะ ไปดูกันค่ะ มาดูไฮไลท์ของคลิปวันนี้นะคะก็จะเป็นลูกไม้เมล็ดของที่สวนนะคะจะเป็นใบหอกเนาะปูให้ชื่อลอยเขาว่าปีกมารนะคะปีกมารเนาะไม่รู้ว่าจะไปซ้ำกับใครไหมแต่ตอนนี้กำลังขอจดชื่อไปนะคะสำหรับลุงป้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ถ้าสั่งซื้อไปแล้วปูก็จะจดชื่อและเบอร์เบอร์โทรไว้เนาะพอถ้าได้ชื่อปุ๊บปูก็จะโทรแจ้งไปบอกนะคะอันนี้คือต้นแม่เขานะคะนี่ สวยๆเลยใบหอกกำลังฮิตนะคะนี่ ปูมีต้นต้นลูกเนาะตัวนี้จะเป็นชิ้นผ่าเขานะคะแต่ว่าถามว่า ไม้หน่อมีไหมมีนะคะแต่จะเป็นกระถางกระถาง ใหญ่เนาะกระถางหกเนาะวันนี้ปูมีมาแบ่งในราคาเบาๆนะคะ กระถางละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมส่งนะคะอันนี้เป็นลูกๆที่แบ่งนะคะกระถางที่หนึ่งนะคะ นี่นะคะ นี่ไซส์ก็ประมาณนี้เลย นี่นะคะตรงปกแน่นอนนี่นะคะแม่เขาเนาะนี่ กระถางที่หนึ่งนะคะ นี่นะคะ กระถางที่สอง นี่นะคะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมส่งนะคะ กระถางที่สาม นี่นะคะ กระถางที่สี่ นี่นะคะ ใครโทรมาก่อนก็ได้เลือกหมายเลขก่อนนะคะ แต่ว่าไซส์ก็เท่ากันเลยนะคะ หน้าตรงปกแน่นอนนะคะ นี่แม่เขาเนาะนี่นะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีไม้มาแบ่งปันประมาณนี้นะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ